คุณผู้ชมครับในฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 16 นัดแรกในเลกที่ 2 ที่เมืองทองของเราบุกไปเอาชนะทีมลำปาง FC มาได้ 5-1 11 ผู้เล่นตัวจริงน่าจะมีนักเตะที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับกิเลนผยองของเราอยู่ 1 รายนะฮะนั่นก็คือเจ้าซีโฟคะคณะคำยกนะครับมิดฟิลด์วัย 18 ปี ผลผลิตจากรั้วอัสสัมชัญธนบุรีนะครับที่ชนะใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์แฟนคลับกิเลนผยองของเรากันพอสมควรแต่ในส่วนของทีมงานแล้วไม่เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าในช่วงเตรียมทีม 2 เดือนที่ผ่านมาอุ่นเครื่อง 6 7 8 นัดเนี่ยซีโฟคาคณะนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยล่ะครับถึงแม้ว่าในการลงสนามในเกมนัดแรกของฟุตบอลไทยลีกเจ้าตัวอาจจะมีอาการตื่นสนามและก็กล้าๆกลัวๆอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ก็ไม่แปลกใจครับเพราะเขาเป็นเด็ก 18 ปีนะครับขนาดตื่นสนามเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างน่าพอใจนะครับแล้ววันไหนที่โค้ชมาริโอจับเจ้าซีโฟลงสนามอย่างสม่ำเสมอสลัดอาการตื่นตระหนกหรือประหม่าไปได้นะฮะโอ้โหเราจะได้คุณภาพเน้นๆจากเจ้าซีโฟค่าคณะคำยกในการช่วยสโมสรเมืองทองของเราได้อย่างเต็มที่เลยล่ะครับวันหนึ่งพีเตอร์ไม่สามารถลงสนามได้มีอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเชื่อได้เลยว่า C4 จะลงทำหน้าที่แทนได้อย่างเนียนตามและตอนนี้มีแต่ได้ก็ได้ครับสำหรับเจ้า C4 ที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพี่ๆเก่งๆในตำแหน่งมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเก็บเกี่ยวจากพีเตอร์วีระเทพพี่เคนพิชาได้เล่นร่วมคู่กับซาดอร์มีซาเยฟนะฮะมีเตะต่างชาติอย่างวิลเลียมพอฟที่คอย support วิ่งไลน์ให้ C4 มีแต่ได้ก็ได้ล่ะครับชั่วโมงนี้ต้องเก็บให้เยอะที่สุดล่ะครับสำหรับประสบการณ์ของเด็กวัย 18 ปีกับทีมชุดใหญ่อย่างทีมเมืองทองในเลกที่ 2 นี้นั่นเองล่ะครับ
แวบแรกตกใจไหมครับ C4 กับเด็ก 18 ปีเดบิวต์ทีมเมืองทองครั้งแรก
ก็ตกใจครับ <laughs> ตื่นเต้นด้วยครับ
จะตื่นเต้นทำไม เพราะว่าลงเกมอุ่นเครื่องมาตลอดเกือบ 2 เดือนนี่ C4 ตัวจริงตลอดเลย
ใช่ครับแต่แบบมาเจอ แบบการแข่งขันของจริงครับว่าจะไม่ตื่นเต้นครับแต่ก็ตื่นเต้นครับ
ก่อนเกมโค้ชมาริโอบอกยังไงกับ C4 ครับ
เขาบอกเล่นไปให้เหมือนสไตล์ของตัวเองเหมือนสไตล์ในตอนซ้อมเลยครับเขาคอยสนับสนุนเสมอครับเล่นไปเลยครับ
แล้วตอนช่วงแรกมันเหมือนสไตล์ตัวเองไหมหรือว่ายังตื่นๆ
ก็ยังตื่นๆอยู่ครับ ก็สักพักก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆครับ
ตื่นกับบรรยากาศของกองเชียร์หรือว่าตื่นกับ speed บอลของไทยลีก
ก็ทั้งหมดแหละครับพวกบรรยากาศในสนามอะไรครับก็ ครับ
แล้วพี่เคหรือพี่รอบๆข้างเขาพูดให้กำลังใจระหว่างเกมยังไง
ใช่ครับแกก็พยายามให้กำลังใจบอกว่าแบบอย่างนู้นอย่างนี้ครับบอกใช่ครับพี่ทุกคนครับในสนามก็พูดให้กำลังใจทุกคนครับ
จริงๆ C4 ถนัดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะแต่พี่เห็นมันมีจังหวะลงไปช่วยเกมรับไปตัดอยู่จังหวะหนึ่งนะ
<laughs> ใช่ครับ
คือมิดฟิลด์นี่คือต้องเล่นทั้งหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแล้วจังหวะจุดโทษ 2-1 นี่มาจาก C4 นะเป็นคนจ่ายให้ พอใจไหม
ก็พอใจก็มีส่วนร่วมครับแต่ ยังไม่พอใจในการเล่นนี้เท่าไหร่ครับ
ยังตื่นอยู่เกมนี้คิดว่าเดี๋ยวเกมหน้าถ้าได้เล่นในเมืองบ้านเมืองทองน่าจะตื่นน้อยลง
ใช่ครับก็พยายามครับ
นะครับตั้งความหวังยังไงหลังจากนี้เป็นต้นไปนี้ได้เดบิวต์คนแรกแล้วก็เร็วมากๆ18 ปีลงตัวจริงเลยเนี่ย
ก็พยายามจะตั้งใจฝึกซ้อมครับถึงไม่ได้ลงตัวจริงก็ยังไงก็พยายามจะลงไปช่วยพวกรุ่นพี่ให้ได้เยอะที่สุดครับ
อืม ครับ แล้วพูดแล้วจะตื่นเต้นทำไมพูดติดๆขัดๆเนี่ย
<laughs>
ฝากถึงกองเชียร์เมืองทองหน่อยฮะวันนี้ทุกคนเซอร์ไพรส์มากคณะคำยก11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็มีหลายคนให้กำลังใจคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีข่าวของ C4 เยอะขึ้นพูดถึงแฟนคลับหน่อย
ครับ ก็ขอบคุณครับที่เชียร์เมืองทองครับแล้วก็เชียร์ผมครับก็ฝากเชียร์ต่อๆไปด้วยนะครับ
อืม อือฮึ